ญาติโยม ทุกคนทุกท่าน การได้ห่มผ้าพระธาตุเนี่ย อานิสงส์คือสืบชะตาตัวเอง ต่ออายุตัวเอง แล้วก็ บารมี ผ้าที่ได้ห่มพระธาตุเนี่ยจะได้ปกป้อง ชีวิตทั้งครอบครัวของพวกเราทุกคน อันนี้เห็นผลทันตาเลย เล่าให้ฟัง ลูกศิษย์คุณยศบดีทองเดชศรี เป็นอดีตข้าราชการ สำนักงานปฏิรูปที่ดิน จังหวัดลำพูน คุณไพศาลแสนชัย ได้นิมิตเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ว่า จะสิ้นอายุเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ย อาตมาก็เอาบุญที่อาตมาได้สร้างต่อให้ คุณยศบดีผู้เป็นลูกศิษย์นี่ขอ ชีวิตต่อไว้ก็ได้สองปี เพราะว่าเกินกว่านั้นก็ไม่มากไม่เกินสามปี ขอต่ออายุให้โดยเอาบุญห่มพระธาตุ เอาบุญที่ได้ปล่อยปลาให้ ซึ่งวันที่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมที่ผ่านมานี้ คุณยศบดีทองเดชศรี ก็ตกเลือดวันที่สิบสอง สิบ สิบสองเช้าโทรไปก็ดีใจอยู่ แต่ว่าตอนสายๆมา เป็นโรคเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วก็ เลือดตกข้างในช่องท้องเลือดออกเสร็จแล้วก็รอดตาย ก็แปลกดีเหมือนกัน เลือดออกจบไปแล้วก็แปลอันว่า ผ่านพ้นชีวิตวิกฤตไป ปัจจุบันนี้คุณยศบดีทองเดชศรี ก็ มีสุขภาพสมบูรณ์ต่างจากวันที่ ที่สี่และที่แปดเดือนธันวาคม ต้นเดือนนี้มาหา เขาก็ มีหน้าดำคล้ำเครียด เหมือนคน ไม่มีสง่าราศี แต่พอผ่านวันที่สิบเอ็ด สิบสองมาแล้วเนี่ยทำบุญให้แล้ว ก็มีสง่าราศี มีร่างกายที่ไม่ไม่เศร้าหมอง ด้วยอานิสงส์ที่ได้ปล่อยปลา ได้ ห่มผ้าพระธาตุให้คุณยศบดีทองเดชศรี ก็เลยมีชีวิตอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ อันนี้เล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ว่าบุญนั้น บางสิ่งบางอย่าง ต้องอยู่ที่ตัวเราทำด้วย คือคุณยศบดีลูกศิษย์นี่เขาเป็นคนไหว้พระสวดมนต์ ปฏิบัติพระกรรมฐานมาอยู่เรื่อยๆ เพราะนั้นเขาถึงมีชีวิตรอดเพราะบุญที่เขาได้สร้าง แล้วก็บุญที่อาตมาได้ต่อเติมเสริมให้ ก็เลยได้ทำให้มีชีวิตรอด ถ้านี่เป็นลักษณะอย่างเบา ถ้าเป็นอย่างหนักนี่หมดสิทธิ์เลยโยมถ้าสมมติ กรรมหนักฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่ ทำไม่ได้เลยช่วยยังไงก็ช่วยไม่ได้จะเอาบุญไหนมาต่อมันไม่มี เพราะว่าเขาไม่มีทุนบุญกุศลแล้ว เขาได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าญาติพี่น้องเขาแล้ว กรรมนั้นมันหนักเหมือนคนเดี๋ยวนี้ อย่างพระโมคคัลลานะเนี่ย ท่านได้ฆ่าพ่อแม่ชาติหนึ่ง ต้องมาชดใช้กรรมถูกเขาทุบเขาฆ่าห้าร้อยชาติ ห้าร้อยชาติเนี่ยชาติสุดท้ายมาเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่พ้น จากกรรมถูกฆ่า ต้องถูกพวกดีรถีทุบตายหมด กระดูกแหลกเหลวหมด พระโมคคัลลานะอาศัยที่เป็นพระอรหันต์เข้านิโรธได้ ท่านก็หลบเข้าไปนิโรธดับวิญญาณ คือวิญญาณทางหูตาจมูกลิ้นกายและใจ ท่านจึงดับเวทนาได้ แต่พอถึงที่สุดมาเนี่ย ท่านออกจากสมาบัติที่ตามที่อธิษฐานไว้โจรทุบกระดูกแหลกเหลวตายข้างทางนั่นแหละ ท่านก็เข้าสมาบัติออกจากสมาบัติก็ประสานร่างด้วยกระดูกแล้วไปลาพระพุทธเจ้าแล้วก็เสด็จเข้าปรินิพพาน นี่คือสิ่งที่ บอกให้ได้ว่าถ้ากรรมอย่างหนักเนี่ยมันแก้ไม่ได้ แต่ว่าถ้ากรรมอย่าง เบาอย่างกลางเนี่ยก็แก้ด้วยทานด้วยศีล อย่างเรื่องของ คนที่จะถึงฆาตเนี่ยนะ คนที่จะถึงฆาตเนี่ยอย่างลูกศิษย์คนหนึ่ง เมื่อประมาณสิบกว่าปีมาแล้วสิบเจ็ด สิบแปดปีมา มาบวชกับอาตมาเป็นสามเณรอายุสิบเจ็ด พออยู่ได้อายุสิบแปดจะย่างสิบเก้าเนี่ย ปรากฏว่าลบเล้าศึกขาลาเพศอาตมาก็บอกพ่อเขาว่าบอกแม่เขาว่า โยม ลูกโยมนะ อย่าให้ศึกตอนอายุสิบเก้า ถ้าศึกแล้วอาจจะต้องเจอปัญหาหนักถึงเคราะห์สิ้นชีวิต พ่อก็ห้ามแม่ก็ห้ามแต่ลูกไม่ฟังโยม สึกขาลาเพศอาตมาห้ามแล้วห้ามอีกก็ช่วยไม่ได้ ผลที่สุด สึกไปได้เจ็ดแปดวันเนี่ย ขับรถมาชนตายโยม สึกไปได้เจ็ดแปดวันเท่านั้นเองบุญพระเหลืองไม่มีแล้วไม่ห่มแล้ว ว่ารถมอเตอร์ไซค์มาชนกันตาย ชนตายที่ไหนก็ไม่ตายมาตายหน้าวัดตรงสี่แยกเนี่ย หลังวัดเราเนี่ยหน้าวัดเราเนี่ย นี่แหละก็เลยเป็นที่เรื่องที่ต้องเล่าให้ญาติโยมฟังว่า เคราะห์กรรมบางอย่างเนี่ยแค่เราปล่อยปลา เราก็พ้นจากวิบาก เราปล่อยให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนกหนูปูปลาเนี่ย ของอย่างนี้บางทีเคล็ดเล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะผ่อนคลาย กรรมวิบากของเราที่หนักๆนะให้ตกล่วงไปให้มัน จากหนักให้เป็นเบาเบาให้เป็นบาง เอาอานิสงส์ขอให้ญาติโยมทำอย่างนี้ทุกวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วก็ ให้ทำวัดสวดมนต์ คำทำวัดสวดมนต์เนี่ยกายเยนะวาจายะมนเจตสาวาพุทเท กุกัมมัง ปฏิคันหาตุอัจยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเทธัมเมสังเคเนี่ย มันแปลว่าด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายโดยได้ล่วงเกินพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น นี่คือการขอขมากรรมประจำวัน ทำไมเราต้องขอขมากรรมก็เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเผลอพูดผิดทำผิดคิดผิดพูดไม่ดีทำไม่ดีคิดไม่ดีนี่แหละ มันถือว่ามันเป็นบาปทางใจ อย่างสมมติอะ คนถ้าเกิดวันไหนนะโยมโยมเอาอย่างนี้ วันใดนี่นะถ้าเราลุกขึ้นมาเราไหว้พระสวดมนต์จิตใจเราเบิกบานผ่องใสนะ โยมสังเกตดูแต่วันนั้นขายของก็ ขายของดี จิตใจดีนั่นแหละแล้วก็ทำให้อะไรมันก็ดูราบรื่นไปหมด เป็นสิ่งที่ดูแล้ว ทำให้เกิดความสุข แล้วก็ รู้สึกว่ามันปลอดโปร่งโล่งสบายทุกทุกวันกว่าทุกๆวันที่ผ่านมาถ้าใจเราสบายนะ แต่ถ้าวันไหนลุกขึ้นมาเนี่ย เกิดมาทะเลาะเบาะแว้งสามีทะเลาะภรรยาภรรยาทะเลาะสามี ทะเลาะกันเรื่องนั่นเรื่องนี้อย่างเนี้ย เอาเถอะวันนั้นนะหาความสุขไม่ได้ทั้งวัน หาความสุขไม่ได้ทั้งวัน เพราะนั้นให้เราเริ่มสร้างโดยบุญกุศลที่เป็นบารมีธรรม ที่ดีงาม